สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้จะพูดถึงเรื่องของ การที่เรานะคะเป็นความมั่งคั่งนะคะอย่ามัวแต่ เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ชายอย่างเดียวนะคะ วันนี้ใครเข้ามาแล้วทักทายกัน วันนี้จะมาแบบแป๊บเดียวนะคะแล้วก็จะไปแหละนะคะ มาทักทายทุกคนนะคะทักทาย ไม่ได้ไลฟ์นานมากนะคะอาทิตย์หนึ่งละมั้งใช่ไหม ใช่ไหมอาทิตย์หนึ่งมา น่าจะนะ โอเค สวัสดีค่ะฮัลโหลสวัสดีทุกคนค่ะ Lady May นะคะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องนี้ นะคะเราอย่าไปแบบว่า เป็นแค่มิวมิวก็คืออะไรเป็นแค่แบบ เป็นแค่แบบแรงบันดาลใจอย่างเดียวอันนี้คือความจริงมากนะคะคือผู้หญิงอะ ที่ฉลาดรู้ว่าเขามีหน้าที่เดียวคือกับผู้ชายนะคือเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ชาย ให้ผู้ชายหาเงินมาให้เราให้ผู้ชาย support เราให้ผู้ชายทำทุกอย่างเพื่อเรานี่คือผู้หญิงฉลาดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่า นะคะเราก็จะต้องเป็นเจ้าของความมั่งคั่งด้วยการเป็นเจ้าของ กับการที่ขอเงิน หรือขอให้ผู้ชายเปย์อย่างเดียวอันไหนมี power มากกว่ากัน นะคะลองคิดดูอันไหนมี power มากกว่ากัน ดังนั้นผู้หญิงที่มีความเป็นเจ้าของหรือสร้าง empire นะคะสร้างอาณาจักรนะคะ empire state อาณาจักรของฉันเนี่ยมันมี power มากกว่านะคะแล้วก็เรามีสิทธิ์เลือกมากกว่าเขาบอกว่าผู้ชายรวยเพื่อที่จะมีสิทธิ์เลือกผู้หญิงได้ใช่ไหมคะ ส่วนผู้หญิงรวย นะคะเพื่อที่จะมีสิทธิ์ว่าฉันจะ โสด ฉันจะ มีคู่เป็นคนไหนก็มีสิทธิ์เลือกได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยผู้หญิงฉลาดก็จะต่อยอดตัวเองจากความรวยของตัวเองแล้วก็จะได้ผู้ชายระดับ เอ่อดีขึ้นมากขึ้นดังนั้นเนี่ยไม่ต้องรอนะคะไม่ต้องรอให้ผู้ชายมาเปย์ไม่ต้องรอให้ผู้ชายมาบำรุงบำเรอเราเราบำเรอตัวเองนะคะเราสร้างความมั่งคั่งด้วยตัวเองนะคะดังนั้นเนี่ยหรือว่า เมย์สอนเสมอว่าเราก็จะต้องมีสองแหล่งใช่ไหมคะผู้ชายเปย์ผู้ชาย support แล้วก็เราสามารถ มีเงิน support ตัวเองได้ด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นใครเห็นด้วยนะคะ กดหัวใจมาให้ Lady May รัวๆเลยนะคะส่งหัวใจมาได้เลยนะคะส่งหัวใจมาได้เลยนะคะรัวๆนะคะใน TikTok นะคะอ่ะอิสระสวัสดีค่ะเอาวันนี้มาแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็แบบว่าจะไม่ได้อยู่นานนะคะเดี๋ยวจะไลฟ์แบบแป๊บๆนะคะเพราะว่า เอ่อวันนี้สอนในคลาสฉันคือลูกรักพระเจ้านะคะ Main Character Energy แบบ เลิศมากนะคะ เลิศมากจริงๆ คนที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นลูกรักพระเจ้า หรือได้สิ่งที่ดีดีง่ายๆ สบายๆ ดึงดูดเงินง่ายๆ สบายๆ เนี่ยต้องมาเรียนคลาสนี้เลย จะได้ตื่นนะคะ โดน LADYMAY แคะกะโหลกนะคะ ขกกะโหลก เคกกะโหลกเขาเรียกว่าอะไร เคกกะโหลกใช่ไหม <laughs> เคกกะโหลกใช่ไหมโอเค นะคะ ขอบคุณสำหรับหัวใจ ใครเข้ามาแล้วส่งหัวใจให้ LADYMAY ด้วยนะ อ่ะ LADYMAY จะพูดถึงเรื่องนี้นะคะ ทุกคน มีสองข้อวันนี้จะมาแบ่งปันสองข้อ เนาะ โอเค นะคะ โอเค ไฟ ไฟถึงไหม โอเค นะคะ ข้อหนึ่ง LADYMAY จะบอกว่า ข้อหนึ่ง ผู้หญิงนะคะ อย่าแลก นะคะ พลังงานผู้หญิงกับเศษความรัก โอเคไหม อย่าแลกพลังงานของผู้หญิงกับเศษความรัก หมายความว่าอะไร อย่าเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายมาหาคุณเวลาว่างเหงาหรืออยากได้แรงบันดาลใจ แล้วพอคุณเอ่อให้ในสิ่งที่คุณที่เขาต้องการแล้วเนี่ย เขาก็จากไป นะคะ ผู้ชายต้องชัดเจนลงทุนในตัวคุณ นะคะ ผู้ชายต้องเอ่อ support คุณนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณให้แก่ผู้ชายคือแรงบันดาลใจ นี่คือสิ่งที่ทรงพลังที่สุด คุณให้พลังงานกับผู้ชายค่ะ โอเคไหม คุณให้พลังงาน คุณให้แรงที่ผู้ชายจะไปทำงานต่อ และเมย์จะบอกว่าผู้หญิงที่อยู่กับผู้ชายแล้วผู้ชายไม่พัฒนาขึ้น ผู้ชายไม่เติบโตมากขึ้น ผู้ชายไม่สามารถ support คุณได้ คุณไม่ได้เป็นแรงบันดาลใจเขา โอเคไหม คุณไม่ได้เป็น muse เป็นสิ่งที่ทำให้เขาอยากจะเติบโต อยากจะดูแลคุณมากขึ้น คุณไม่ได้มีพลังแก่เขา นะคะ ดังนั้นเนี่ยผู้หญิงฉลาดจะไม่ได้ให้พลังงานฟรี จะไม่ให้แรงบันดาลใจฟรีแน่นอน เขาจะต้องให้แก่ผู้ชายที่ลงทุนในตัวเขา โอเคไหม โอเคไหมคะ ใครฟังโอเคพิมพ์โอเค ดังนั้น นะคะ นี่คือสิ่งที่เมย์อยากจะฝากไว้ก็คือ เราต้องฉลาดนะคะ ผู้ชาย เขารู้ว่าเขาจะต้องดูแลคุณ support คุณ อย่าไปเชื่อผู้ชายกระจอก อย่าไปเชื่อผู้ชายที่ไม่กล้าลงทุนกับคุณ อย่าไปเชื่อผู้ชายที่ไม่ประสบความสำเร็จ นะคะ ผู้ชายรวยทุกคน ผู้ชายประสบความสำเร็จทุกคน ถ้าอยากจะบอกแก่ผู้หญิงนะ ลิไปฟังผู้ชายที่มีหมื่นล้านของฝรั่ง เขาบอกเลยว่า เวลาเลือกผู้ชายดูดีๆ ผู้ชายดูแลคุณหรือเปล่า support คุณหรือเปล่า อันนี้คุณดูแค่นี้ก่อน แล้วค่อยคุณค่อยไปดูจิตใจ คุณค่อยไปดูสิ่งที่เขาทำดีกับคุณ ถ้าเขาตอบโจทย์คุณไม่ได้อย่าไปสนใจ เพราะนี่คือทำให้คุณมีภาระเพิ่ม ผู้ชายทำให้คุณเอ่อมาให้ภาระคุณ เป็นภาระแก่คุณนะคะ นะคะ คุณพลอยสวยบอกว่าช่องติดตามชื่อนี้ทุกช่องทางค่ะที่รัก ติดตาม LADYMAY ชื่อนี้ทุกช่องทางค่ะ LADYMAY The Queen Maker ครูผู้สร้างมหาราณีเท่านั้น only โอเค นะคะ เห็นด้วยไหมคะ TikTok เห็นด้วยไหมคะ เออ ผู้ชายไม่ลงทุนเชิดค่ะ เชิด ผู้ชายทักมาไม่มีสาระนะคะ อย่าให้ energy กับพวกเขาเหล่านั้น โอเค อ่านแล้วไม่ต้องตอบไร้สาระ คุณต้องหัดใช้ dark feminine มั่ง dark dark feminine คืออะไร dark feminine คือผู้หญิงที่แม่งโคตรรักตัวเอง ผู้หญิงที่แม่งแบบ ถ้าไม่มีประโยชน์ ไม่ให้ไม่ให้ค่า เราต้องหาสิ่งที่มีประโยชน์เท่านั้นนะคะ นั้นผู้ผู้หญิงรวยกับผู้หญิงที่ได้ผู้ชายดี mindset เหมือนกัน โอเค ดังนั้นถ้าคุณ get สองสองเรื่องนี้อะไรที่มีประโยชน์ทำเงินได้ไปต่ออะไรที่ใครที่เข้ามาไม่มีประโยชน์ทำเงินไม่ให้ทำเงินให้คุณไม่ได้ next เพราะผู้ชายอ่ะเขาจะมาสูบทรัพยากรจากคุณ มาสูบร่างกายคุณ มาสูบจริตคุณ มาสูบมารยาของคุณ มาวิดีโอคอลดูสัดส่วนของคุณ มาได้รับเสียงของคุณ ได้รับ energy ของคุณ แล้วคุณก็ให้มันฟรีๆ มีคนบอก LADYMAY ว่า เดี๋ยวผู้ชายหาว่าเราหน้าเงิน ผู้ชายหาว่าเราแบบเป็นผู้หญิงที่เห็นแก่เงินก็ดีกว่าผู้ชายบอกว่าอินี่ราคาถูก อินี่ของฟรี เอาไง เอาไง <laughs> อยากเป็นของฟรีหรืออยากเป็นของแพงที่มันเอื้อมไม่ถึง เอาไง ตัดสินใจ ตัดสินใจลูก ของถูกหรือของแพง ถ้าของแพงพิมพ์ของแพง เออ ถ้าของแพงพิมพ์ของแพง only นะคะ อยากให้ผู้ชายดูถูกหรือว่าอยากให้ผู้ชายดูว่าเธอแพงนะ จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะคะ สไตล์แม่ อ่า นานะบอกของแพงพิมพ์มาลูก พิมพ์มาอย่าดูเฉยๆ พิมพ์มาใส่ energy ให้แม่ด้วย ถ้าพิมพ์เฉยๆ ถ้าไม่พิมพ์เดี๋ยวแม่จะมาแป๊บเดียวแล้วแม่ก็จะไปแหละ งอน <laughs> นะคะอ่ะดังนั้นอย่าแลกพลังงานฟรีนะคะ เรามี energy เรามีพลังงาน ผู้ชายบอกว่า ถ้าเขาเปย์เขาดูแลเธอแล้วเธอได้ แล้วเขาได้อะไรจากเธอ ผู้ชายที่พูดแบบเนี้ยบล็อกนะคะ ลืมเอาสมองมานะคะ ผู้ชายที่พูดแบบนี้บล็อกนะคะ ผู้ชายแบบนี้ลืมเอาสมองมา เธอมาจีบผู้หญิง เธอต้องการอะไรจากผู้หญิง เธอก็รู้อยู่แล้ว สาระ แล้วผมจะได้อะไรจากคุณวะสัตว์ไม่ได้อะไรหรอก มึงกลับไปที่เดิมเลย เพราะมึงก็ไม่ให้เหมือนเดิม ใช่ไหมคะ เออ นะคะ ดังนั้นนะคะ ดังนั้นผู้หญิงที่รู้คุณค่าตัวเองนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีราคาที่จะต้องจ่าย รักฉันราคาแพง โอเค รักฉันราคาแพง only เนาะ นั้นผู้หญิงรวยเขาจะเป็นผู้หญิงที่รู้คุณค่าตัวเอง เพราะว่าถ้าเขาเอาเวลาคุณคุณสังเกตไหมผู้หญิงรวยจะจะตื่นรู้เรื่องนี้มาก ส่วนผู้หญิงที่ทำเงินไม่ค่อยเยอะจะไม่เข้าใจเรื่องนี้ คือผู้หญิงรวยเวลาเขามีค่า เก็ตป่ะ ผู้หญิงรวยเนี่ยเวลาเขามีค่าเขาจะให้เวลากับใครเนี่ย ถ้าผู้ชายคนนี้ไม่คุ้มค่ากับเวลาเขาเขาเอาเวลาไปทำงานเขาได้เงินมากกว่านี้ จริงไหมลิเม coaching ทีหนึ่งอ่ะสี่หมื่นห้าหมื่นอย่างเงี้ย ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ เอาเวลาไปคุยกับผู้ชายไร้สาระเอาเวลาไปแต่งตัวออกเดท ที่ผู้ชายไม่ได้ลงทุนไปทำไมไปเพื่ออะไร นั่งทำงานดีกว่าไหมโฟกัสตัวเองดีกว่าไหมถูกปะเออ ดังนั้นผู้หญิงรวยจะบอกเลยว่า เขาบอกว่าเวลาสำคัญมาก energy สำคัญมาก เหมือนที่ Taylor Swift บอก energy is expensive พลังงานคือสิ่งที่แพงที่สุด โอเค ดังนั้นคุณต้องเข้าใจ ผู้ชายที่รักจริงจะไม่ทำให้คุณรู้สึกถูกใช้งาน เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณถูกเลือกและถูกดูแล อย่าเป็นสถานีชาร์จแบต จะเป็นเออโทษที อย่าเป็นสถานีชาร์จแบตให้ผู้ชายฟรีๆ โอเค นั้นผู้ชายที่ส่งข้อความมาทักหา Lady May นะคะ ไม่ต้องถามอะไรเยอะนะคะ ถามหาเลขบัญชีก็พอนะคะ ถ้าคุณโอนคุณก็จะได้ใจฉัน แต่ถ้าเข้ามาไร้สาระก็เชิญไปที่อื่น ไปหาผู้ผู้หญิงฟรี ผู้หญิงราคาถูกที่คุณต้องการ ที่ matching กับคุณ โอเค โอเคไหมคะที่รัก เอาคำแม่ไปใช้ หนูจะไม่เสียเวลาเสียพลังงานกับผู้ชายหน้าไหน เพราะผู้ชายเป็นเพศเห็นแก่ตัว ผู้ชายต้องการอะไรที่เขาเขาเองอะได้ประโยชน์ ผู้ชายรู้ว่าเข้าหาผู้หญิงคนนี้ฉันได้ประโยชน์อะไร แต่ผู้หญิงแม่งไม่ฉลาด ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้มีประโยชน์อะไรต่อเขา ผู้ชายเขารักฉัน ผู้ชายเขาชอบฉัน ผู้ชายเขาอยากได้ตัวฉัน เขาแบบ crazy ฉัน เพราะว่าหล่อนเป็นพลังงานฟรี หล่อนเป็นแสงอาทิตย์หรอ หล่อนเป็นพลังงานแสงอาทิตย์หรอ แต่ฉันเป็นพลังงานของ Diamond Shining นะ ฉันเป็นพลังงานของประกายของของเพชรอะเข้าใจปะมันคนละพลังงาน เธอเป็นพลังงานฟรี เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นพลังงานเอ่อให้กับผู้ชาย แต่ฉันเป็นพลังงาน Diamond Shining คนละชั้นนะจ๊ะ โอเค อ่ะเราระหว่างนี้ก็คอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ก่อน นะคะ คุณอรุณรัตน์ของแพงเลิศค่ะ คุณสตรองบอยบอกชอบ Lady May สุด ไม่ต้องสอนให้เอาใจผู้ชายที่สุด เพศชายต้องเป็นคนเอาใจฉันค่ะ เพศชายต้องเป็นคนแบบ จูบแหวนฉัน คลานเข่ามาที่ฉัน นี่ผู้หญิงรวยจะมี mindset แบบนี้ ส่วนผู้หญิง เมียน้อยเป็นผู้หญิงที่เอ่อไม่มีอำนาจไม่มีเงินไม่มีพลังงาน ก็จะตามผู้ชายต้อยๆ ก็จะแบบทำทุกอย่างคลานเข่าทำทุกอย่างให้ผู้ชาย ดังนั้นผู้หญิง power มันคนละเบอร์ กระดูกมันคนละเบอร์ โอเคไหมดังนั้นคุณจงเป็นเจ้าของความมั่งคั่งด้วยตัวเอง เพราะคุณจะได้มีสิทธิ์เลือก โอเค อำนาจมันอยู่ที่คุณ นะคะ เรารวยด้วยผู้ชายรวยด้วย เงินจะไปไหนล่ะคะ อนาคตของโลกและชาติตระกูลของเรา เลิศเลิศอ่ะมาต่อที่รัก นะคะ มาต่อ ข้อสอง นะคะ ข้อสองคือจงเป็นทรัพย์สินของตัวเองนะคะที่รัก ผู้หญิงสวยมีเสน่ห์มีพลัง มีแต่คนรักเยอะไม่ชนะเสมอไป คนที่ชนะก็คือผู้หญิงที่มีเงินของตัวเอง และมีเกมของตัวเอง และมีอำนาจเป็นของตัวเองค่ะ เข้าใจไหมคะที่รัก เวลา power ของคุณมัน คือมันแบบกินอิ่มนอนหลับ มันมีเงินในบัญชีนอนไว้ มันมี อิสระเสรีที่จะใช้ชีวิต มันมีการเลือกมีผู้ชายเข้ามาเข้าสู่สังคม เลดเมลคือไปแบบ ไปร้านอาหารหรูๆใช่ไหม แล้วก็แบบไปเจอผู้ชายคนนู้นคนนี้ แล้วก็มีเงินมีอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเธอ feeling มันต่างกัน feeling มันต่างกันแบบ ไปกินแบบ food court อะไรเงี้ย feeling แบบมันต่างกันที่ไปกินร้านอาหารเจอแต่ผู้ชายเออเออ เป็นพนักงานอะเธอ feeling ผู้ชายมันต่างกัน เธอเข้าใจป่ะอำนาจการเลือกมัน <laughs> มันคนละเบอร์ เธอเข้าใจป่ะ แล้วเธอจะไม่เจอผู้ชายคนเก่า ผู้ชายที่เป็นอดีตของเธอ เพราะว่าอะไรมันไม่มาสถานที่หรูๆหรอก มันจ่ายไม่ไหว นะคะเพราะว่าบางคนแบบว่าหนูแบบเบื่อมากเลยแบบว่าชีวิต แบบเจอแต่ผู้ชายคนเก่าตื้อเจอแต่ผู้ชายไร้สาระ หล่อนอัปเกรดตัวเองหรือยังที่รัก level up ที่รัก รวยค่ะ แล้วเธอจะมีสิทธิ์เลือก เธอไม่เห็นหรอ ผู้หญิงในประเทศไทยที่เป็น ซี อี โอ เป็นเจ้าของแบรนด์ทำธุรกิจ เธอเขาเธอว่าเขาอกหักนานไหมอะ อกหักไม่นานค่ะ ได้หลัวใหม่เลย อกหักแป๊บเดียว หลัวใหม่ หนึ่งเธอมีเงินสอง ผู้ชายที่มี power ผู้ชายที่มีเงินอยู่ในสิ่งแวดล้อมเขา เขาเลือกใหม่ได้เสมอ เขาอัปเกรดหน้าตาเขาหุ่นหุ่นเสียหุ่นแซบ และเมย์ตอนนี้มีทัศนคติแบบว่า มีสองอย่างที่ต้องโฟกัสตอนนี้ คือรวยและหุ่นเสียว จบ โอเคไหม และเมย์โฟกัสสองเรื่องตอนนี้รวยแล้วก็หุ่นเสียว แค่นั้นยั่วๆนะคะ คือแบบรวยอีกก็รวยรวยรวยแล้วก็รวยมากขึ้นไปอีกแล้วหุ่นเสียว รวยแล้วแล้วหน้าโซะหุ่นเสียวจบ สวยรวยหุ่นเสียวจบ นะทุกคนเอาไปใช้พิมพ์ค่ะสวยรวยแล้วหุ่นเสียวจบ ผู้ชายคนไหนจะไม่เอาค่ะ แล้วก็มีสิทธิ์เลือกผู้ชายระดับเดียวกับเรา นะคะส่วนผู้หญิงบางคนรวยประสบความสำเร็จแต่ยังเลือกผู้ชายไม่เก่งยังเลือกผู้ชายไม่เลิศยังเลือกผู้ชายที่มาฉุดรั้งเราไว้ก็มีสตินิดนึง นะคะเพราะ คนที่มี mindset ความรวยผู้ชายหาเงินเก่งผู้ชายมีทัศนคติดี มันจะทะมันจะพาคุณรวยมากขึ้นแต่ถ้าคุณคบผู้ชายที่ mindset ต่ำกว่าคุณมันจะดึงคุณลง เพราะว่า มันไม่ประสบความสำเร็จแล้วมันก็จะเอ่อ รู้สึกมีปมเวลาคบกับคุณ นะคะดังนั้นเราต้องฉลาด นะคะที่รักสวยรวยหุ่นเสียวจบ นะคะ นะคะใครจะยอมฉันได้ล่ะเออเออ ใครจะแบบ ใครจะใครจะไม่แบบตราตรึงฉันล่ะทุกคนดูเล็บฉันก่อน นะคะสตรองบอยวาวมากมีเงินเป็นของตัวเองมีอาณาจักรเป็นมีอำนาจของเลิศค่ะที่รัก อ่าคุณรุ้งลาวันสวัสดีค่ะใช่ไหมทุกคนว่าจริงไหม สาวๆอืม นะคะ ดังนั้นพอเราสวยรวยหุ่นเสียวอะเราก็จะมีสิทธิ์เลือกเราก็จะมีอำนาจเราก็จะมี power นะคะ ถ้าคุณมีสามอย่างนี้สวยรวยหุ่นเสียว คุณว่าผู้ชายจะไม่เอาหรอ ผู้ชายจะตามคุณต้อยๆฉันบอกเลยเธอจะมากราบฉันแม่คอนเซปต์นี้เลิศ ใครอยากร่วมคอนเซปต์นี้บ้างพิมพ์ว่าอยาก พิมพ์ว่าอยาก เออ เธอได้สิทธินั้นแน่นอนที่รัก เออ เนาะ ใครรับข้อเสนอนี้หุ่นเสียวจะต้องออกกำลังกายดูแลตัวเองเสียแซบ มีโพกมีเอวมีอกมีทุกอย่างแซบ ถูกไหม เออไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบ เอ่อหุ่นเสียว หุ่นเสียวจน สวยก็ก็อาจจะได้นะผู้ชายก็แบบเลี้ยงดูดูแลดีแต่ว่าถ้าคบอะ สวยรวยหุ่นสวยรวยหุ่นเสียวก็คือแบบ เธอจะเป็น God ของผู้ชายเลยแหละ เพราะผู้ชายสมัยนี้ก็ดูผู้หญิง นะคะ ถ้าไม่อยากให้แม่ผัวไม่ปลื้ม ถ้าไม่อยากให้ เขาดูไม่ขายหน้าก็ต้องมีสามคอนเซปต์นี้ สวยรวยหุ่นเสียว ผู้ชายก็ต้องหล่อรวยหุ่นแซบใช่ไหม ก็จบกันแค่นั้นเลิศ อืม จบใช่ค่ะ รุ้งลาวันจบ พรุ่งนี้ออกกำลังกายเลย ตื่นตีห้า <laughs> ตื่นตีห้าพอแม่เลยออกกำลังกายเลย พรุ่งนี้เล่นเข้าจิมเลย แซบ ใช่ไหมเออ ดังนั้นทัศนคตินี้เอาไปใช้แล้วก็ แล้วก็เอ่อดึงดูดหรือวิธีการดึงดูดวิธีการสร้างเงินวิธีการโปรแกรมจิตต่างๆเนี่ย ให้เป็นหน้าที่แม่ กดติดตามแม่เอาไว้นะคะ แม่คือ goddess แม่คือแบบว่าคือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ goddess คืออะไรลูกรักพระเจ้า คือแม่คือนางฟ้าน้ำนมของลูกๆนะคะ แม่คือแม่ทูลหัวให้กับลูกๆแล้วนะคะ ซึ่งแม่เนี่ยโปรแกรมนะคะคลาสที่ทำให้หนูสวยรวยหุ่นเสียวได้ นะคะ ใครอยากได้คลาสนี้นะคะ แม่จัดโปรแกรมให้สองคลาสเลย จุกๆนะ เดี๋ยวแม่ให้โปรแกรมนี้ให้น้องนะคะ ให้น้องเอาไปแบบเลิศๆเนี่ย ทุกคนเห็นไหมคะ เดี๋ยวหลบก่อน เดี๋ยวขึ้นชาร์ตก่อน เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนแบบ คือไม่อยากไหลนาน เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ คือแบบว่า ให้ทุกคนคิดถึงบ้าง ให้ทุกคนคิดถึงเห็นราคาไหมทุกคน นะคะสองคลาส ฉันคือ main character ลูกรักพระเจ้า สามพันหกร้อยเก้าสิบ โปรแกรมจิตเศรษฐี ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ สองคลาสนี้จัดใหญ่จัดเต็มให้กับทุกคนนะคะ ในราคาพิเศษ เหลือเพียง ห้าพัน เก้าร้อย บาทนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาท สองคลาสนี้จริงๆ ราคาเต็มคือแบบหมื่นกว่าบาท หมื่นกับหมื่นสองนะคะ แต่เหลือเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาท at Queen LADYMAY สีเขียว at Queen LADYMAY สีเขียวตอนนี้เธอเธอจะได้เรียนคลาสที่เพิ่งจะเดี๋ยวจะจบจบพรุ่งนี้แล้วเรียนสดเลย ชื่อคลาสนี่ค่ะ Main Character Energy ฉันคือลูกรักพระเจ้า ใครที่อยากเป็นลูกรักพระเจ้า อยากเป็นผู้หญิงที่แบบ โอ้ so powerful ไปที่ไหนคนก็แบบ โอ้ นี่คือใครอ่ะทำไมพระเจ้ารักเธอคนเดียวทำไมเธอมันโดดเด่นเด้งดึงดังอะไรขนาดนี้ เธอมี power มีพลังอะไรขนาดนี้ นี่ค่ะ คอร์ส ลูกรักพระเจ้า สามพันหกร้อยเก้าสิบ ซื้อแยกก็ได้ หรือหนูจะซื้อแบบเซ็ตโปรโมชั่นเพิ่มอีกประมาณแค่ สองพัน เหลือ ห้าพันเก้าร้อย เลิศเลิศทุกคน เธอได้ทั้งสองคลาสเลย แต่ว่าคลาสนี้ฉันสอนเกือบจบแล้ว คลาสนี้ยังไม่สอนเป็นคลาสใหม่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันนะคะในเอ่ออีกสองอาทิตย์หน้า ดังนั้นเนี่ยใครที่หลงสนใจคลาสเนี่ยจัดเต็มจัดใหญ่เข้ามาได้เลยนะคะ เราจะได้เป็นผู้หญิงสวยรวยหุ่นเสียวนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้มีสิทธิ์เลือกมากขึ้น เพราะว่าผู้หญิงบางคนน่ะ บอกกับ Lady May ว่าเนี่ยผู้ชายไม่ให้เกียรติผู้ชายไม่สนใจ ผู้ชายไม่รักหนูเลยนะคะ หนูทั้งไม่สวย หนูทั้งไม่รวย หุ่นหนูก็เพละเอาอะไรจะมามัดใจผู้ชายที่รัก เราต้องมีสามอย่างสวยรวยหุ่นเสียว ผู้ชายดูผู้หญิงแค่นี้แหละค่ะ absolutely absolutely ถ้าเธอสวยหุ่นเสียว ผู้ชายก็ยังเลือกเธออยู่ ถ้าเธอมีสองในสามผู้ชายก็ยังเลือกเธออยู่ แต่ถ้าเธอมีสามทั้งสามข้อ ใครจะไม่เลือกเธอ ผู้ชายคนไหนเธอชี้ได้หมด โอเค คนเก่าคนใหม่ คนจักรวาล คนดาวอังคาร เธอชี้ได้หมด ถ้าเธอสวยรวยหุ่นเสียว โอเค ประมาณนี้นะคะ ทุกคนใครสนใจทักมานะคะสำหรับไลฟ์นี้เมย์ให้ห้าสิทธิ์เท่านั้นนะคะห้าสิทธิ์ห้าพันเก้าร้อยนะคะ ราคาโปรโมชั่น สองคอร์สเลยทำให้ทุกคนสวยรวยหุ่นเสียวได้กับแม่นะคะ กับ Lady May นะคะ The Queen Maker นะคะ ครูผู้สร้างมหาราณี ผู้สร้างให้ผู้หญิงรวย สวยหุ่นเสียวค่ะ แล้วเจอกันไลฟ์หน้า บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนค่ะ บ๊ายบาย ทักกันมานะคะ at Queen Lady May ค่ะ ไปแล้วค่ะ บาย ไปแล้วนะคะที่รัก TikTok thank you so much ไปแล้ว ปิดยังไง โอเค